สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop Kipson ครับ แล้วเราก็อยู่ในเกม CPM mutiplayer หรือว่าไอ้ Car Parking อะไรนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมเอารถ EK คันนี้นะครับ ไปป่วนเซิร์ฟซะหน่อยนะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้รถบัคมันเกลื่อนเซิร์ฟนะครับ แล้วมันก็ระบาดหนักนะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นบัคเขาเรียกว่าสเต็ปนะ 99 HP อะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้เข้าเซิร์ฟจริงไม่ได้นะครับไอ้พวกรถสเต็ปแล้วได้ข่าวมาว่าขับไปก็กากอะ ก็นะครับ อันนี้ปรับมาแท็กติกใหม่เลย เป็นรถบัคแล้วนะครับ ยุคนี้ถ้าไม่มีนี่ถือว่าเชยนะ แต่ว่าไอ้คันนี้ก็ไม่ใช่เดิมๆเหมือนกันนะครับ มอง เฮ้ยพี่ทำไมรถพี่แม่งกากวะ 175 HP เอง อันนี้มันเป็น HP หลอกนะครับ แต่จริงๆก็คือรถบัคแต่ถามว่ามันแรงไหมมันก็ไม่แรงมากนะคันนี้ อันนี้ผมมีมาตั้งนานแล้วนะ มีมานานๆเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน map แล้วนะครับ อยู่กับรถคู่ใจของผมนะครับ EK คือถ้าผู้เล่นทั่วไปมองนะครับแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยนี่รถโคตรกากอะไรอย่างงี้เวลาผมขับไปในเซิร์ฟอะไรเงี้ยชอบโดนหาเรื่องนะครับ แต่เดี๋ยวลองหาคู่แข่งมาวัดกันหน่อยนะครับ ว่ามันจะแรงสู้คนอื่นได้หรือเปล่า จะบอกว่าไอ้คันเนี้ยนะครับที่ผมบั๊กเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรบั๊กนะ มันบั๊กในเกมได้เลยนะครับทำให้ HP มันต่ำลง แต่ว่ายังคงสภาพเป็นรถบั๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวขับให้ดู ข้อเสียของมันคือมันไม่แรงเท่ารถบั๊กจริงๆนะครับ เห็นปะเวลาเราขับไปช่วงหนึ่งปุ๊บความเร็วมันจะลด แต่ถามว่ามันโอเคไหมผมว่ามันก็ได้หมดนะ ก็ตบได้อะเนี่ย 4.5 วิอะถือว่าแรงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเจอบั๊กแบบขี้โกงเนี่ยไม่น่าจะไหวนะ อันนี้เขาก็งงนะ งงแดกเลย รถ175 HP ทำไมมันแรงจังวะ <laughs> แต่คือข้อเสียของมันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกดแข่งปุ๊บขับได้เลยนะ มันต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ผมจะต้องเอาไปชาร์จทุกรอบก่อนที่เราจะแข่งเนี่ย เหมือนเขาท้ามาใช่ไหม ถ้าเรากดไปเงี้ยรถมันจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ผมต้องขี่เข้ากำแพงก่อน มันเป็นเงื่อนไขนะครับ เพราะว่า HP มันต่ำไง แต่ว่ามันก็เป็นรถบัคใช่ไหม เราก็เอามาชาร์จนะครับ นี่ SSR ด้วยว่ะ อยากจะลองอยู่พอดีเลยมาดิ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมไหวไหม เขาก็บั๊กเหมือนกันนะ เขามาอย่างนี้เขาก็แน่นอนน่ะ นี่ไง เจอเข้าไปดิ <laughs> โอ้โห งงเป็นไก่ตาแตกเลย เรียบร้อยครับ เห็นไหมวิ่งแน่จริงก็ตามไม่ทันดีวะ เขาก็ได้ประมาณ6วินะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถจูนใช่ไหม ส่วนผมมันเป็นรถบั๊ก เจออย่างนี้ก็เงือบไปดีครับคุณผู้ชม แมปทะเลทรายเนี่ยมันไม่ค่อยมีรถเลยนะ ผมก็จอดมาพักแล้ว อยู่ดีไอ้หมอนี่มันก็มานะครับเนี่ย ผมท้าแข่งไปแล้วมันก็ไม่เอาเว้ย เดี๋ยวบีบแต่กวนมันก่อนนะ สามช่าไปดิ อ้าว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 ยังไงอะเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันสู้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปทักทายเขาหน่อยนะ ยังไงเนี่ยพ่อหนุ่ม แม่งสู้แม่งสู้ ไม่จบไม่จบ ไม่จบใช่ไหม ฮะจบเปล่า อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยมาดิวัดกันด้วยกำลังดีกว่ามา <laughs> ต้องวัดกันด้วยกำลังและแรงมานะครับ แม่ มาบีบแต่เล่นใส่ผม เดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม ก็เดี๋ยวจัดไปชุดเบาๆให้เขานะครับเพราะว่าดูแล้วรถเขาเนี่ยไม่ได้บั๊กอะไรนะผมก็ไม่อยากจะรังแกเขาเยอะนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่รังแกตรงไหนวะ รถกูแม่งโคตรโกงเลย นี่มันเบิร์นล้อมาด้วยวะ มาดินี่ไงเอาชุดเบาๆไปแล้วกันนะเดี๋ยวลดความเร็วโชว์ด้วย <laughs> เรียบร้อย เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะข้อเสียเนี่ยคือแม่งไม่ค่อยแรงนะครับแต่ข้อดีคือรถมันคุมง่ายมาก เดี๋ยวลองอีกสักรอบนะครับเพราะว่ามันมีคนมาท้าแข่ง เห็นปะถ้ารถมันกากๆดูกากๆเงี้ยทุกคนก็จะอยากจะแข่งด้วยนะเพราะว่า เขาคิดว่าจะกินหมูนะจะกินหมูนี่ไงเจอหมูสนามชนเข้าไปเด4 วิ อยากจะกินหมูก็สกอร์แตกไปนะครับทุกคน ผมแข่งมาผมยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะเพราะว่ารถแม่งโกงนะครับ <laughs> แถมรถผมเนี่ยแม่งมีระบบเหาะได้ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะอำเล่น <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะความแรง แรงปะถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกวิธีการทำนะครับ จงหยุด เป็นไงแม่งโคตรเท่เลยว่ะโอเคครับทุกคนอันนี้ก็ขำๆนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย